สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนี่ก็จะมาแนะนำนะคะสำหรับ ห้องเรียนใหม่ของนิดเนาะก็จะเป็นเสื้อปกย้วยแบบ ง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ ปกย้วยแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ ก็คือมือใหม่ที่ไม่อยากจะ แบบว่า อ่ายังไงอะกลัวจะทำไม่ได้นะคะ นี่ก็เลยเลือกแพทปกนะคะ ที่มัน ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะคะ มาพาทำนะคะ ในห้องเรียนก็จะมีทั้งแพทนะคะ แพทปกเสื้อตัวนี้เนาะแล้วก็วิธีการถักนะคะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ในห้องเรียนจะมีสองปกเสื้อนะคะสองปกเสื้อ แต่ว่าตอนนี้นี่ทำอันนี้คือปกแรกคือปกแบบที่หนึ่งนะคะ ปกแบบที่หนึ่ง แล้วก็จะเปิดอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จะเปิดรับก่อนสำหรับคนที่อยากได้โปรนะคะ อยากได้โปรเพราะว่าตอนนี้นี่ยังทำคลิปยังไม่ครบ แต่ถ้าจะเข้าก่อนเนี่ยก็คือนี่ก็จะให้โปรนะคะ ราคาโปรนี่ก็รับจำนวนจำกัดนะคะ ราคาโปรรับจำนวนจำกัดนะคะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็จะเปิดรับนะคะ ราคาโปรก็คือสองปกเสื้อ อ่าสองลายปกเสื้อนะคะ ตอนนี้นิดรับอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ รับจำนวนจำกัดแค่ห้าสิบท่านสำหรับนักเรียนที่ จะเข้าก่อนนะคะ ก็คือถ้าไว้ใจก็เชื่อใจว่านิดจะพาทำได้พาทำสำเร็จก็คือ เข้าก่อนเก็บโปรไว้และ และเข้าก่อนนะคะ และแบบที่สองก็คือนี่ก็จะลงคลิป ให้นะคะในภายหลังหลังจากที่จบเสื้อตัวนี้นะคะ และเมื่อนิดลงคลิปครบ จบทั้งสองตัวสองแบบก็คือราคาจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบนะคะสำหรับห้องเสื้อปกย้วยนะคะ สำหรับห้องเสื้อปกย้วยก็คือมีสองแบบนะคะสองร้อยเก้าสิบ บาทเมื่อคลิปครบนะคะ ตอนนี้ยังไม่ครบจะเข้าก่อนก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทสำหรับห้าสิบท่านแรกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทสำหรับห้าสิบท่านแรกจะลง ให้ ทุกไซส์นะคะ ทุกไซส์ทุกขนาดก็คือจะกำหนด จะกำหนดห่วง ไว้ให้ขนาดนะคะของแต่ละคนนะคะ และก็พาทำตั้งแต่ต้นจนจบและไม่เข้าใจ ถามได้ตลอดนะคะ ไม่เข้าใจถามได้ตลอดแต่ จะอาจอาอาจจะตอบช้าบ้างบางทีนะคะ เพราะว่านิดทำงานนะคะ ถ้ารับได้ถ้าคิดว่านิดพอจะสอนให้เข้าใจได้ก็ยินดีต้อนรับมากๆนะคะ ยินดีต้อนรับมากๆนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเข้าก่อนได้ก็เข้านะคะ เข้าก่อนได้ก็เข้าเพราะว่ามีสองปกเสื้อนะคะ ตัวนี้นี่ก็จะไปใส่คู่กับกระโปรงบานของนิดนะคะ นี่ เข้าก่อนได้ก็เข้านะคะ เพราะว่าเก็บโปรไว้ก่อนก็ได้ ยังไม่เรียนยังไม่ทำ แต่ว่าอยากได้โปรในราคานี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ได้ตั้งสองแบบนะคะ เพราะว่านี่ก็จะลงคลิปจนครบนะคะ คลิปครบนี่ถึงจะขึ้นราคานะคะ ถึงค่อยเรียนก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเก็บโปรก่อนถูกไหมคะ มีโปรมาเราก็ต้องรีบเก็บใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นก็เก็บโปรได้ก็เก็บนะคะ